เอ๊ะ พักนี้ขอบตาดูคล้ำๆนะ ติดซีรีส์เหรอ แหม ติดเกมต่างหาก ถึงไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนั่นแหละ เพราะหลายเกมก็มาพร้อมกับเนื้อเรื่องสุดล้ำ เข้มข้น หักมุม ชวนลุ้นจนไส้บิด โดยเฉพาะ 10 เกมที่เราคัดสรรมานำเสนอต่อไปนี้ Let's go! เริ่มกันที่ Beyond Two Souls เรื่องราวของโจดี้วิญญาณของเธอผูกติดกับวิญญาณปริศนาที่ชื่อว่าไอเดน และทั้งสองจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมาย บอกเลยว่าครบรสทั้งดราม่าและแอคชั่น ว่าแต่มีใครคุ้นหน้าโจดี้กันไหมครับ ต้นแบบของเธอไม่ใช่ใครอื่น นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังเอเลียตเพจนั่นเอง ยินดีต้อนรับสู่สหรัฐอเมริกาในปี 2038 ในเกม Detroit Become Human มนุษย์บางส่วนลุกฮือขึ้นต่อต้าน เพราะไม่พอใจที่ถูกหุ่น Android แย่งงาน เราจะได้รับบทเป็น Android 3 ตัว
My name is Connor.
และต้องเลือกทางเดินชีวิตของพวกเขาในหลายฉาก ทุกการตัดสินใจจะนำไปสู่จุดจบได้มากมาย ตั้งแต่ชีวิตบั้นปลายที่มีความสุขจนไปถึงความตายที่น่าสยดสยอง จากนิยายแฟนตาซีของโปแลนด์สู่แฟรนไชส์เกมที่โด่งดัง จนผุดออกมาถึงภาค 3 แล้วในชื่อ The Witcher 3 Wild Hunt ยิ่งได้แรงสนับสนุนจาก The Witcher เวอร์ชันซีรีส์ใน Netflix นำแสดงโดย Henry Cavill ตัวเกมก็ยิ่งฮิตเปรี้ยงป้างขึ้นไปอีก ตัวเดินเรื่องคือ Geralt of Rivia นักฆ่ามอนสเตอร์ ที่ต้องใช้ทั้งอาวุธและเวทมนต์ที่เรียกว่าทราย ในภารกิจตามหาลูกสาวบุญธรรมที่ชื่อว่าซิรีเพื่อปกป้องเธอจาก Wild Hunt กองทัพต่างมิติที่หมายปองพลังของเธอชะตาชีวิตของซิรีอยู่ในมือของเราแล้วไปช่วยเหลือกันเถอะ หลังจากภาค Zero Dawn สร้างชื่อในเกมสามัญประจำเครื่อง PS4 แฟนๆ ที่กำลังรอเล่นภาคต่อใกล้จะได้เฮกันแล้วเร็วๆนี้ Horizon Forbidden West จะเล่าเรื่องราวถัดจากภาคแรก 6 เดือน พร้อมนางเอกคนเดิมเพิ่มเติมคือมีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้น ในภาคนี้เอลอยจะต้องเดินทางไปยังดินแดนลึกลับ เพื่อหยุดยั้งภัยพิบัติประหลาดที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตไปมากมาย และต่อสู้กับสัตว์จักรกลแสนดุร้าย เดากันได้แล้วใช่ไหมครับว่าภารกิจสุดคลาสสิกของเธอนั่นก็คือกอบกู้โลกนั่นเอง BioShock Infinite เดินเรื่องด้วยนักสืบเอกชนบุ๊กเกอร์เดวิดที่รับงานทุกอย่างเพื่อใช้หนี้ก้อนโต ผู้ว่าจ้างลึกลับ ขอให้เขาไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งในโคลัมเบีย เมืองลอยฟ้าเต็มไปด้วยเทคโนโลยี และพลังเหนือมนุษย์ที่เรียกว่าพลาสมิดการเดินทางค่อยๆ เผยความจริงอันน่าเหลือเชื่อนำไปสู่ฉากจบแสนหนักอึ้งไปลุ้นกันเองนะครับว่าจะหนักแค่ไหนและจะอึ้งจริงไหม มาผจญภัยกันใน Night City มหานครแห่งการดัดแปลงร่างกายกันเถอะ ในเกมชื่อเท่ Cyberpunk 2077 เราจะได้รับบทเป็นวี ทหารรับจ้างนอกกฎหมายที่ออกตามหาอวัยวะปลูกถ่าย ที่เป็นกุญแจสำคัญสู่ความเป็นอมตะ ปรับแต่ง cyberware และชุดทักษะก่อนจะออกไปสำรวจเมืองขนาดใหญ่ ทุกทางเลือกของเราจะกำหนดทิศทางของโลกรอบตัวนำไปสู่จุดจบที่คาดไม่ถึง ใครชอบไขปริศนาห้ามพลาดเกมนี้ We Were Here Together แต่ก่อนอื่นลากเพื่อนมาเลยหนึ่งคน เพราะเกมนี้เล่นคนเดียวไม่ได้ การผจญภัยเริ่มขึ้นเมื่อพลุสัญญาณฉุกเฉินถูกจุดขึ้นบนท้องฟ้า ในฐานะนักสำรวจทวีปแอนตาร์กติก เราต้องออกจากฐานวิจัยไปตะลุยดินแดนน้ำแข็งสุดโหด จนไปถึงปราสาทยุคกลางที่เต็มไปด้วยความลึกลับ อาวุธสำคัญของเราคือวิทยุสื่อสาร ซึ่งก็คือไมโครโฟนของเรานั่นเอง งานนี้จะรอดไม่รอดขึ้นอยู่กับสติปัญญาและทีมเวิร์กล้วนๆ เอาใจสายอนิเมะกันบ้างในเกม Persona 5 Royal เรารับบทเป็นตัวเอกที่ไม่มีชื่อที่ถูกใส่ร้ายจนมีคดีติดตัว และหลุดเข้าไปในมิติพิศวงที่สร้างขึ้นจากจิตใจคน หากขโมยสมบัติในจิตใจนั้นได้ ความคิดของเจ้าของมิติก็จะเปลี่ยนไป ตัวเอกกับเพื่อนๆจึงก่อตั้งกองโจร Phantom Thieves ทำให้คนเลวกลับใจ เพื่อให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้น แหมพระเอกสุดๆ แนะนำแบบไตรภาคกันไปเลยครับสำหรับ Mass Effect โดยภาคแรกจะเน้นไปที่การปูเนื้อเรื่องเสียก่อน พอภาค 2 เริ่มลงลึกถึงแก่นของตัวละคร ส่วนภาค 3 คือการเผด็จศึกสงครามอวกาศ ที่มีชีวิตของเอเลี่ยนทุกเผ่าเป็นเดิมพัน ถ้าเทียบกับ Star Wars แล้วภาคนี้ก็คือ Return of the Jedi ดีๆ นั่นเอง ขอแนะนำว่าต้องเก็บให้ครบทั้ง 3 นะครับ ถึงจะเต็มอิ่มกับอรรถรสไซไฟ RPG ในแบบฉบับของ Mass Effect อย่างแท้จริง ปิดท้ายภาคล่าสุดของ Life is Strange ในชื่อภาค True Color Alex สาวลูกครึ่งเอเชียนอเมริกัน ผู้สามารถดูดซับความรู้สึกของคนอื่น เธอจะต้องใช้พลังพิเศษนี้เพื่อสืบหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังการตายของพี่ชาย และพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวเมือง Haven Spring รวมถึงกำหนดโชคชะตาและอนาคตของตัวเอง ใครสนใจกำเงินรอได้เลย กำหนดวางขาย 10 กันยายนนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ แต่ละเกม แค่ฟังเรื่องย่อก็สนุกกันแล้วใช่ไหมล่ะ ไปตำกันได้เลยตามอัธยาศัย แต่อย่าหักโหมมากจนขอบตาแพนด้ามาเยือนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสักเกมไหมครับผม